พระราชกรณียกิจที่สำคัญประการหนึ่งของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถคือการเสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมราษฎรในพื้นที่3จังหวัดชายแดนใต้เพื่อฟื้นฟูภูมิปัญญาดั้งเดิมด้านศิลปะหัตถกรรมที่มีอยู่ทุกครัวเรือนให้สามารถนำมาพัฒนาเป็นอาชีพได้อย่างยั่งยืน
ครั้งหนึ่งที่เคยได้เข้าเฝ้าที่พระตำหนักคือไปนั่งสาธิตทำมวก ไปกัน3คนสาธิตทำมวก เสร็จแล้วก็ ตัวดิฉันเองก็คือถวายสมเด็จดีใจมากตอนที่ท่านได้รับมวกเป็นการทำจากใบหญ้าแฝกเพราะว่าใบหญ้าแฝกเนี่ยเขาก็เป็นของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพอเราได้ถวายพระราชินีแล้วเราก็รู้สึกว่าภาคภูมิใจแรงบันดาลใจในตรงนั้นก็เลย ชักจูงประชาชนมารวมกันทำแล้วก็ท่านได้ให้ยาแฝกท่านได้ให้ คือทำให้เรามีแรงบันดาลใจที่เราจะดิ้นรนที่จะหายาแฝกที่จะหาได้มาทำ ต่อไปค่ะ
เมื่องานหัตถกรรมจากหญ้าแฝกสามารถพัฒนาเป็นอาชีพได้แล้วสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็จะทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ครูสอนงานหัตถกรรมจากหญ้าแฝกเข้าเฝ้าเพื่อพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ต่อไป
ความรู้สึกในตอนนั้นณวันนั้นณวินาทีนั้น คือ เหมือนว่า ไม่มีอะไรที่จะได้รับในช่วงตรงนั้นเนาะเป็นครั้งแรกในชีวิตในตอนนั้นที่ได้เห็นพระบารมีของท่านก็ สุดที่จะปลื้มหาเทพเปรียบเทียบในตรงนั้นไม่ได้เลยค่ะ